สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์ศรีจากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการนะครับ การสร้าง Task นะครับ ในตัว Visual นะครับ Studio Code นะครับคำว่าการสร้าง Task ใน Visual Studio Code คืออะไรนะครับ ก็อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราเขียนโค้ดนะครับ หรือใช้ตัว VSCode เนี่ยนะครับทำงานบางอย่าง เราจะต้องมีการพิมพ์คำสั่งนะครับ เพื่อมันทำการ build นะครับ หรือทำการ run แต่บางทีเราไม่อยากจะต้องมานั่งเสียเวลาเขาเรียกว่าเหมือนกับพิมพ์ยาวๆเงี้ยนะครับ อย่างเช่นนี่นี่คือชุดคำสั่งในการเขาเรียกว่า push code นะครับ ทั้ง add ทั้ง commit แล้วก็ push code ขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่ผมแก้ไขโค้ดเนี่ย ผมเป็นคนชอบที่ว่า เขาเรียกว่าคอยอัปเดตให้โค้ด local ผมเนี่ยมันจะ sync กับเซิร์ฟเวอร์เสมอนะครับ ก็จะมักจะชอบพิมพ์แบบนี้นะครับเป็นลักษณะเหมือนกับการ push code อัปเดตทั่วๆไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมานั่งพิมพ์เงี้ยบ่อยๆ มันเสียเวลานะครับ ยิ่งเวลาสอนเนี่ยเพื่อ sync โค้ดให้กับนักเรียน ผมก็ทำการสร้างเป็นเหมือนกับ shortcut command ขึ้นมานะครับ เพื่อแทนคำสั่งในการพิมพ์แบบนี้นะครับ แทนที่ผมจะมานั่ง enter แล้วก็ push code ขึ้นมาเอง อย่างที่คุณเห็นนะครับ ผมสามารถทำอย่างนี้ได้ครับโดยการกด command shift แล้วก็ P Poland ในกรณีเครื่อง Mac นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Windows เนี่ยก็น่าจะเป็น control นะครับ แล้วก็ shift P Poland จะเป็นการเปิดเรียกว่าตัว Code Palette นะครับ ซึ่ง Code Palette คืออะไรนะครับ Code Palette ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยพิมพ์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราสามารถที่จะมองหาตัวชื่อว่า Task นะครับ ซึ่งผมมีการสร้าง Task ไว้อยู่แล้วนะครับ แต่สาธิตดูก่อนว่ามันทำงานยังไง Enter ครับแล้วนี้คุณก็เห็นว่าผมมีมีการเรียก Task ที่ชื่อว่า cm task นะครับ ซึ่ง cm task ผมเนี่ยก็จะทำการก็เรียกว่า commit code หรือว่ารันคำสั่งนะครับ เหมือนกับที่ผมพิมพ์ตะกี้นี้โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนั่นเองนะครับ ก็ในกรณีเนี่ยนะครับวิธีการสร้างสร้างยังไงก่อนที่ผมจะสอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ เอาล่ะเบื้องต้นเลยนะครับ เราจะต้องทำการสร้างไฟล์ตรงนี้ แต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องมานั่งแบบ new folder เองหรือสร้างไฟล์เอง มันสามารถใช้ จี ยู ไอ ในการทำได้ ผมจะทำการลบโฟลเดอร์นี้ก่อนให้เหมือนกับไม่มีโฟลเดอร์นี้ นะครับโปรเจกต์ที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นโปรเจกต์ React นะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองว่าโอเค ผมจะทำการสร้าง task ขึ้นมานะครับ วิธีการแรกคือการกด Command Shift P Poland นะครับหลังนั้นเนี่ยทำการเลือกนะครับเมนูที่ชื่อว่า task config task ด้วยการพิมพ์คำว่า task ก็ได้แล้วมองหาเมนูนี้ enter หนึ่งทีครับหลังนั้นเนี่ยนะครับทำการ scroll มาด้านด้านล่างสุดนะครับ จะเจอคำว่านะครับอ่า จะเจอคำว่า create นะครับ task dot json นะครับ from template enter ครับ เลือกคำว่า author นะครับ authors enter ครับ ในกรณีมันทำการสร้างโฟลเดอร์แล้วก็สร้างไฟล์ชื่อว่า task dot json ให้ ตรงนี้เนี่ย type นะครับ ให้เราเลือกเป็น shell นะครับ ก็คือแทนเหมือนพวก command line อันนี้คือชื่อ task สมมติผมตั้งชื่อว่า push it นะครับ push it ส่วนนี้ก็คือคำสั่งที่เราต้องการจะพิมพ์ให้มันเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยในเคสนี้เนี่ยจะให้มันทำอะไรบ้าง ซึ่งเอาล่ะสมมติถ้าเกิดเป็นกรณีง่ายๆก่อนละกันนะครับผมต้องการจะให้มัน echo นะครับก็คือขึ้นคำว่า hello world นะครับอ่านี่คือแบบนี้นะดังนั้นคุณลองทำการกด command shift P เพื่อเปิด Code Palette ครั้งหนึ่ง แล้วมองหาตัวเมนูที่ชื่อว่า run task หรือจะพิมพ์หาก็ได้ enter คราวนี้จะเห็นแล้วว่านะครับมันจะมีตัว task ที่ชื่อว่า push it ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมเมื่อก่อนจะไม่มี enter task ที่คุณเห็นพวกนี้จะเป็นพวก built in task นะครับ ไม่ต้องสนใจมัน enter ครับนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้เลือกเมนูนี้ never scan the task output for this task ในกรณีง่ายๆอย่างนี้ก่อนละกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เพราะข้างบนมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับสแกนว่าผลลัพธ์ของการรัน task เนี่ยมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ในเคสนี้ถ้าเกิดเราคิดว่าสำเร็จแน่ๆ เราก็เลือกตัวนี้ ก็จะเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการรันอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายปลายทางก็จะเห็นคำว่า hello ซึ่งก็คือเกิดจากชุดคำสั่ง echo นั่นเอง ทันไหมครับ ในกรณีเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนจากไอ้ตรงนี้เนี่ยให้เป็นคำว่า git add dot นะครับ git commit นะครับอ่าแล้วก็อาจจะใส่ชื่อนะครับของผมเข้าไปง่ายๆนะครับหนึ่งสองสี่นะครับอ่าแล้วก็ and and git push ก็จะเป็นการบอกว่านะครับให้ทำการเขาเรียกว่า add แล้วก็ commit code ไปเลยอ่ะมาดูกันนะครับ ในเคสนี้ผมก็จะทำการกด command shift p อาจจะปิด เราไม่จำเป็นต้องเปิด terminal ทิ้งไว้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิด terminal สามารถปิดได้เลยเวลาต้องการจะรันเราก็เพียงแค่ run task เหมือนเดิม enter นะ อันนี้ก็จะทำการสแกนแล้วก็ push code ให้เราเลย หรือถ้าเกิดคุณต้องการจะสร้างอีก task หนึ่งขึ้นมาคุณก็สามารถจะทำการไฮไลท์ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็สร้างอีก task หนึ่งขึ้นมา ตัวอย่างเช่นนะครับ task เป็นการ build ก็ได้นะครับ build it นะครับอ่า build it ง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะนะครับ อาจจะใส่ก็ได้นะ build it นะ push it นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่ง ในนี้ก็ในกรณีนี้คือ Project React นะครับ ผมคิดว่าผมก็จะใส่เป็นคำสั่งชื่อว่า yarn แล้วก็ build แล้วกันง่ายๆแบบนี้เอาล่ะทดสอบดูนะครับผมก็จะเลือก run task จะแล้วก็มองหาตัวนี้ชื่อว่า build it enter อันนี้ก็จะเป็นการเริ่ม build project โอเคไหมนะครับ ก็หวังว่าน่าจะทำให้เขาเรียกว่าการทำงานเราประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะได้รับการสนับสนุนนะครับจากเพื่อนๆนะครับใน Channel นะครับ โดยการร่วมจอยเข้ามานะครับเป็นสมาชิก member นะครับ ก็อันนี้คือรายชื่อของสมาชิก member นะครับที่จอยเข้ามา ก็ใครที่เขาเรียกว่าช่วยสนับสนุนผมผมก็จะทิ้งรายชื่อไว้แบบนี้ให้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ